ผ่านชีวิตได้ชื่นชมโลกสวยได้เพียง สิบห้า ปี ชีวิตวัยรุ่นต้องมาผจญกับครอบครัวที่แหลกเหลว บ้านเป็นปัจจัยหลักที่จะหล่อหลอมให้เด็กเป็นคนดี แต่จะดีได้จริงหรือ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่องเสียดาย อี พี ที่สาม เปิดเรื่องมาที่ปู ระหว่างที่เธอนั่งเล่นเกมอยู่นั้น พี่น้องต่างแม่ก็มาเซาซี บอมก็อยากเล่นเกมด้วย ลูกหมูก็ขอให้พี่หาลูกกระสุนให้หน่อย เสียงเด็กๆร้องเจ้าเจ้าจนแม่ทนไม่ไหว อะไรอะปู แม่เห็นปูเล่นตั้งนานแล้วทำไมไม่แบ่งให้น้องเล่นบ้าง ไอ้เกมกดนี้แม่ก็ซื้อให้ เวลาแม่ซื้ออะไรให้ก็ควรแบ่งกันจำเอาไว้ ปูก็โต้ตอบว่านี่เป็นสิ่งที่แม่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิด แต่แม่ก็ไม่สน ยังไงก็ต้องแบ่งกัน ทำไมปูใจดำ เอานิสัยนี้มาจากใคร แม่ไม่เคยสอนให้เราเป็นคนใจดำเลยนะ ในเกมเอาให้น้องเล่นบ้าง เมื่อแม่กลับไปที่โต๊ะ ปูก็แย่งเกมมาจากน้อง น้องก็ฟ้องแม่ แม่พี่ปูไม่ยอมให้หนูเล่น แม่เลยมาหาเรื่องปูอีกครั้ง สองแม่ลูกได้เผชิญหน้ากัน ปูก็เอาเกมกดไปทิ้งไว้ในตู้ปลา แม่ที่โมโหเลือดขึ้นหน้า เลยลั่นมือตบหน้าปูไปหนึ่งที ก่อนที่ปูจะวิ่งขึ้นไปชั้นบน ลุงวสันต์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดัง แต่ปูก็ไม่มีอารมณ์ตอบ เข้าไปในห้องเปิดวิทยุจนเสียงดัง แม่เคาะประตูมากเท่าไหร่เธอก็ไม่สน ความเจ็บปวดนี้ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจหรอกว่าเด็กต้องการความรักจากพ่อแม่มากแค่ไหน ทุกบ้านมักจะมีลูกเทวดาหนึ่งคนอยู่เสมอ ซึ่งเป็นลูกที่แม่รักมากที่สุด แล้วลูกคนที่เหลือก็ต้องแบกรับความรู้สึกจากความไม่ยุติธรรมของพ่อแม่ ซึ่งปู่ก็เป็นเช่นนั้น ตัดภาพมาที่ดาวและเดือน ทั้งสองพี่น้องได้ได้นั่งรอแม่ที่ไปฟังอาการจากหมออยู่หน้าห้อง คุณแม่ก็ต้องถึงคราเสียใจ เมื่อรู้ว่าสามีของตนเกิดอาการหนัก ถึงแม้อาการจะกำเริบในโรงพยาบาล สามารถรักษาได้ทันท่วงที ยื้อชีวิตเอาไว้ได้ แต่ทว่าสามีของเขาต้องกลายเป็นอัมพาต และโอกาสที่จะหายดี มันก็มีน้อย คุณแม่ต้องร่ำไห้กับข่าวร้ายที่หมอได้แจ้งบอก ตัดภาพกลับมาที่ปู เธอไม่ยอมลงมากินข้าวกับครอบครัว แม่ไม่พอใจกับพฤติกรรมของปู แต่ทว่าผู้เป็นแม่ยังไงก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้ ค่ำคืนนั้นก่อนนอน เธอเลยจัดขนมใส่จาน และไปวางหน้าห้องปูเคาะประตูว่าขนมอยู่หน้าห้องนะลูก หิวเมื่อไหร่ก็ออกมากินนะ เมื่อสิ้นเสียงของแม่ ปูก็ได้เปิดประตูออกมา ลงไปชั้นล่าง และไปเอาเกมกดที่รักของเธอ ก่อนจะกลับขึ้นห้อง เอาขนมที่แม่วางไว้ไปกินด้วย ค่ำคืนนั้น ปูก็ได้เช็ดถูน้ำออกจากเครื่องเล่น เพราะนั่นอาจจะเป็นเพื่อนคนเดียวที่เธอมีอยู่ตอนนี้ แต่ทว่าซ่อมเท่าไหร่ มันก็ยังไม่ติดสักที ในเช้าวันต่อมา ณ ที่โรงเรียน คุณพ่อของเงาะและมังคุดก็ได้มาส่งลูก ได้ยินนี้พ่อมารับนะลูก เงาะก็บอกว่าไม่ต้องก็ได้พ่อ ช่วงเย็นลูกค้าเยอะเดี๋ยวหนูกับน้องกลับกันเองได้พ่อเลยเอาเงินค่าแท็กซี่ให้กับลูกและเงาะก็ได้แยกย้ายจากน้องเพื่อเข้าเรียนตัดภาพมาที่ปูเธอแต่งตัวเสร็จนานแล้วก็ได้แต่รอแม่เมื่อไหร่จะไปส่งที่แม่ช้าก็เพราะว่าต้องแต่งตัวให้กับลูกๆอีกสองคนปูก็ได้แต่นั่งเซ็งนี่จะสายอยู่แล้วมัวช้าอะไรอยู่เด็กเปรตพวกนี้ข้าวของเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องกระติกน้ำแต่งตัวก็ช้าใส่รองเท้าเองก็ไม่เป็นเป็นตัวถ่วงฉันซะเหลือเกินปูก็ได้แต่คิดในใจเพราะว่าตนเองก็ยังไม่ยอมคุยกับแม่เมื่อปูมาถึงห้องเรียนเธอก็ได้เข้าเรียนณห้องม สี่ทับสอง ซึ่งในห้องนั้นก็มีเงาะอยู่ด้วยแต่ทว่าระหว่างเรียนปูเอาแต่เมอลอยคิดเรื่องเมื่อคืนขณะครูเรียกชื่อเธอยังไม่ได้ยินเป็นอีกครั้งที่ปูเมอตัดภาพมายังโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งที่มีแปมและเดือนเรียนอยู่ที่นี่แปมเมื่อได้ทราบข่าวพ่อของเดือนก็ปลอบใจกูได้ยินมานะเว้ยคนที่เป็นอัมพาตบางคนก็มีโอกาสหายนะมึงต้องมีหวังนะเดือนระหว่างนั้นโจเพื่อนที่อยู่ในสลัมเดียวกันก็ได้มาชวนทั้งคู่ไปห้างหลังเลิกเรียนแต่เดือนคงจะไปไม่ได้เพราะว่าต้องไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลตัดภาพมาที่ปูในเย็นวันนั้นเธอก็ไม่รู้เส้นทางว่าจะกลับบ้านยังไงเลยไปทักทายเงาะและได้รู้ว่าทั้งสองก็เพิ่งย้ายมาเหมือนกันปูได้ชวนเงาะไปเที่ยวห้างตั้งแต่มายังไม่เคยไปเลยเงาะก็อยากไปนะแต่ต้องไปส่งน้องขอโทษทีและมังคุดก็เดินมาพอดีเงาะเลยขอตัวก่อนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะนั่นเป็นครั้งแรกที่สองสาวได้พูดคุยกันตัดภาพกลับมาที่เดือนหลังจากเลิกเรียนเธอก็ดิ่งตรงมาที่โรงพยาบาลเมื่อเดือนมาเฝ้าคุณแม่ก็ขอตัวก่อนต้องไปที่ทำงานแต่ก่อนออกไปจากโรงพยาบาลคุณแม่ได้ไปเช็คบิลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาถึงแม้บริษัทของพ่อจะมีประกันแต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่ประกันไม่เคลมให้ซึ่งราคามันก็แพงหูฉี่คุณแม่ก็บอกว่าจะมาจ่ายพรุ่งนี้นะความจริงเธอยังไม่มีเงินมากขนาดนั้นตัดภาพมาที่ปู่สุดท้ายเธอก็หาห้างเจอจนได้และที่นี่ดูเหมือนจะมีวัยรุ่นมากมายและข้างๆตู้เกมของเธอก็มีแป้มกับโจกำลังเล่นเกมอยู่อย่างสนุกสนานแต่ทว่าตังกลับหมดแป้มก็ขอตังจากโจรีบหยอดเร็วกว่าจะมาถึงด่านนี้ยากนะโจก็ไม่มีเงินแล้วด้วยความใจดีของปูเลยยื่นเหรียญไปโจก็บอกเดี๋ยวจะคืนให้นะปูก็บอกว่าไม่ต้องนายมัวแต่ชวนคุยเห็นไหมฉันแพ้แล้วเนี่ยไปก่อนนะปูได้ดิ่งตรงไปที่ห้องน้ำซึ่งในนั้นก็มีสาวหล่อดูดบุหรี่อยู่แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรและเมื่อออกจากห้องน้ำก็มีเด็กช่างที่ส่องเธอตั้งแต่เมื่อกี้มาดักรอเอาไว้ว่าไงน้องสาวไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะปูก็ได้ก้มหน้าและเดินวิ่งหนีหญิงนะเราเนี่ยเจ้าสามหนุ่มก็วิ่งไล่ตามจนมาถึงลานจอดรถที่มีโจกับแป้มมาดักเอาไว้ โจก็ได้มาขัดขวางเด็กช่างแต่ทว่าก็กันได้แค่คนเดียวอีกสองตัวสามารถตามปูและแป้มทันอย่าเล่นตัวไปเลยนะน้องสาวรับรองถ้าไปกับพี่พี่จะจัดให้ไม่อยากกลับบ้านเลยปูก็ได้แสดงทีท่าว่าไม่เอามันเลยใช้มีดคัตเตอร์ในการขู่เข็นพวกเธอโชคยังดีระหว่างนั้นมีชายหล่อขี่ฮาร์เลย์มาพอดีพวกเธอเลยขอความช่วยเหลือและดูเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นที่ยำเกรงสำหรับเด็กช่างพวกนี้เขามีนามว่าหลุยแถมหลุยยังตักเตือนว่าที่หน้าที่หลังระวังตัวด้วยนะถ้าเจอพี่อีกเรียกว่าหลุยก็ได้และหลุยก็ได้จากไปพร้อมความเท่ปูดูจะชอบผู้ชายคนนี้มากท้ายที่สุดปูแปมและโจก็ได้รู้จักกันแปมได้พาปูไปที่กบดานณดาดฟ้าของเธอและได้เอาบุหรี่มาจุดดูดแถมยังใจดีให้ปูลองสูบด้วยปูได้ริมรสบุหรี่ครั้งแรกเธอก็แทบไอแต่หลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นและปูก็เริ่มเสพติดบุหรี่หลังจากที่โดนแป้มผู้ช่ำชอจบปริญญาด้านบุหรี่คอยสั่งสอนตัดภาพมาที่แม่ของเดือนแม่ได้มาที่ทำงานก็โดนหัวหน้าด่าทอเธอจะลางานบ่อยไปแล้วนะฉันเข้าใจว่าครอบครัวของเธอตอนนี้ลำบากแต่เธอจะลางานอีกไม่ได้แล้วถึงแม้คุณแม่ของเดือนจะขอร้องยังไงอ้างว่าต้องไปดูแลสามีแต่ดูเหมือนนายจ้างจะไม่เห็นใจเลยเสนอทางออกให้ให้เธอลางานไปเลยสักสามเดือนไม่ก็หกเดือนนั่นไม่ต่างอะไรกับการไล่ออกในส่วนเดือนและดาวก็ได้มาดูแลพ่อดาวถามกับพี่ทำไมพ่อไม่ตื่นขึ้นมาเดือนเลยตอบไปว่าพ่อไม่สบายแต่ดาวคุยกับพ่อได้นะพ่อเขาได้ยินดาวก็บอกจะบ้าให้หนูคุยคนเดียวเนี่ยนะเดือนก็ตอบว่าได้สิเหมือนกับตอนที่พี่เล่านิทานให้น้องไงพี่ก็เล่าอยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลยดาวเลยนึกขึ้นได้นิทานเจ้าหญิงนิทราที่มีเจ้าชายมาจุมพิษและเจ้าหญิงจะตื่นงั้นดาวจะหอมแก้มพ่อจนพ่อจะตื่นนะดาวหอมแก้มพ่ออยู่อย่างนั้นเพื่อคาดหวังว่าวันหนึ่งพ่อจะตื่นมาพูดคุยกับเธอในส่วนของแม่ก็เปิดบัญชีแทบจะปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีแค่ไม่กี่ร้อยเธอเลยไปหาลูกจ้างของสามีเพื่อตามเรื่องที่บริษัทจะยอมจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไหมลูกน้องก็พยายามเต็มที่แต่ทว่าเคสของพี่จำรัดบริษัทไม่อนุมัติให้จริงๆแต่อย่างน้อยก็มีเงินที่เหล่าลูกน้องต่างลงขันเพื่อช่วยพี่จำรัดพี่จำรัดเขาดีกับพวกเรามากถึงมันจะไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นน้ำใจจากพวกเราแล้วกันนะแม่ได้นำเงินส่วนนั้นมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็แจ้งว่าหมออนุญาตให้ไปดูแลที่บ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายถ้ายังอยู่โรงพยาบาลต่อไปทางโรงพยาบาลก็ต้องขออนุญาตยื่นบิลในทุกๆสองวันตัดภาพมาที่เงาะและมังคุดเป็นอีกครั้งที่คุณพ่อแต่งตัวช้าเพราะว่าเมื่อคืนดื่มหนักทำให้พวกเธอเกือบจะไปสายแม่ดูจะไม่ชอบพฤติกรรมที่สามีเป็นมากนักแต่พ่อก็ยังยืนกรานว่าขับรถไหวถึงแม้ตัวเองจะเก็บทรงไม่อยู่ก็ตามในส่วนของเดือนแม่ได้พาพ่อมาดูแลที่บ้านเดือนและแม่ก็คอยสลับทำเวรคอยป้อนข้าวเช็ดตัวให้กับพ่อดูแลอย่างไม่ห่างไกลในส่วนเงาะและมังคุดคุณพ่อได้มาส่งถึงช้าเธอเลยโดนทำโทษให้ยืนอยู่หน้าประตู และยังมีปูอยู่ในแถวด้วยเพราะเธอก็มาสายเช่นกันแต่ก่อนจะปล่อยเข้าแถวอาจารย์ได้ขอตรวจค้นกระเป๋าปูก็ลุกลี้ลุกลนเพราะเธอมีบุหรี่อยู่กับตัวปูพยายามจะทิ้งมันไปแต่ทว่าก็ทิ้งได้ไม่ไกลงานเข้าละสิทีนี้และ อี พี ที่สามก็ได้จบลงเสียดาย อี พี ที่สี่หลังจากที่ปูทำบุหรี่ตกโชคยังดีที่ยังมีเงาะที่เขี่ยบุหรี่เหล่านั้นและไม่เหยียบไว้ใต้ตีนทำให้อาจารย์ตรวจค้นไม่เจอหลังจากที่อาจารย์จากไปเงาะก็ถามกับปูว่าเธอดูดบุหรี่ด้วยหรอว่าเพิ่งสูบนะยังไม่ติดหรอกเงาะก็ถามว่ารสชาติมันเป็นยังไงปูก็ตอบตามตรงก็เฉยๆนะแต่ก็รู้สึกดีตอนที่ได้สูบในช่วงพักเที่ยงตัดภาพมายังอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีแต่ความวุ่นวายเด็กๆต่างซุกซนนั่นคือโรงเรียนของเดือนและแปมแปมไม่ได้มาเรียนช่วงเช้าเธอไม่กลัวหรอกอาจารย์คงไม่เช็คชื่อแต่เธอเพิ่งเข้าห้องได้ไม่นานเดือนก็ชวนแปมออกไปซื้อของเธออยากเป็นแม่ค้าตัดภาพกลับมาที่เงาะที่โรงอาหารเธอยังไม่มีเพื่อนทำให้โดนพวกสาวหล่อเซาะแซะปูเลยขอมานั่งด้วยคนทำไมเธอนั่งคนเดียวไม่อยากคุยกับเราหรอหรือว่าเราสูบบุหรี่เธอเลยมองเราเป็นคนไม่ดีเงาะเคยบอกนี่ว่าพ่อของเงาะก็สูบเหมือนกันงั้นก็แปลว่าพ่อของเงาะก็เป็นคนไม่ดีเหมือนเราอย่าตัดสินเราที่เราสูบบุหรี่เลยเงาะที่ไม่อยากฟังก็บอกว่าเราอิ่มแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเรียนก่อนนะและทิ้งให้ปูต้องอยู่คนเดียวปูหลังจากกินข้าวก็เป็นวินัยที่ต้องดูดบุหรี่ตามภาษาคนเสพติดนิโคตินเธอเลยไปหามุมอับที่นั่นดูเหมือนว่าจะมีอีกสองสาวนั่งดูดอยู่เธอเลยไปดูดอยู่ที่นั่นเพราะคิดว่ามันเป็น safe zone แต่ทว่าบุหรี่ของเธอมันแตกหักไปแล้วเพราะว่าช่วงเช้าเงาะเป็นคนเหยียบเพื่อนแถวนั้นก็ใจดีแบ่งบุหรี่ให้กับเธอก่อนจะแนะนำตัวเองเราชื่อเปาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ม.ต้นแล้วเธออยู่ห้องสองใช่ไหมเราอยู่ห้องหนึ่งแล้วถ้าเธออยากได้อะไรก็บอกมาได้เลยปูก็งงอะไรที่ว่าคืออะไรเปาเลยตอบว่าอย่างอื่นที่มากกว่าบุหรี่ตอนนี้เธอยังไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้ารู้จักมันเมื่อไหร่อย่าลืมเรานะหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงรุ่นพี่โมหกกำลังจะเดินเข้ามาเปาเลยขอจะไปก่อนไม่อยากจะยุ่งกับพวกเฮี้ยนี่เลยปูไปด้วยกันไหมในฐานะที่เราเป็นเด็กเก่านะขอเตือนเลยว่าอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นดีที่สุดเล่าปูก็ทำตามคำแนะนำของเพื่อนใหม่เลยไม่คองแวะกับรุ่นพี่โมหกในคาบเรียนช่วงบ่ายในห้องของปูเป็นวิชาวรรณคดีถึงแม้คุณครูจะพร่ำสอนแต่ปูก็ได้วาดรูปชายหนุ่มที่เธอหมายปองนั่นก็คือพี่หลุยแต่ทว่าก็โดนครูจับได้และย้ำเตือนว่าอย่าทำแบบนี้อีกถ้ามีครั้งหน้าครูจะลงโทษตัดภาพมาที่สลัมคุณแม่ของเดือนกำลังดูแลคุณพ่อในระหว่างนั้นก็มีคนมาเคาะประตูคุณแม่เลยเอาผ้าห่มมาห่มกายซึ่งคนที่มาก็คือเจ้าของตึกหวัดดีจะเยาได้ข่าวว่าแฟนไม่สบายมากดีขึ้นหรือยังเยาเลยบอกว่าสภาพก็ตามอาการเจ้าของตึกแนะนำว่าเคยมีเพื่อนเป็นอาการแบบนี้กินยาสมุนไพรก็หายเดี๋ยวพี่จะไปถามเพื่อนนะว่าเอายาจากที่ไหน และจะมาบอกเยาเจ้าของตึกดูจะเป็นห่วงเยามากแต่ก่อนจากลาเจ้าของตึกย้ำเตือนว่าจ่ายค่าเช่าด้วยนะนี่จะสิ้นเดือนแล้วครอบครัวฉันก็มีกินมีอยู่จากการจ่ายค่าเช่าฉันเข้าใจว่าตอนนี้เยาลำบากแฟนเยาอ่ะจ่ายเงินครบทุกเดือนนะเยาก็ขอร้องว่าขอเวลาอีกสักหน่อยซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าของตึกจะใจดีเลยละเว้นให้ตัดภาพมาที่เดือนและแป้มหลังจากไปซื้อของไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือแว่นตาของจุกจิกตามภาษาผู้หญิงแป้มก็ถามว่าเอาเงินที่ไหนมากมายมาซื้อของพวกนี้เดือนก็ตอบว่าเธอยอมทุบกระปุกจะได้เอาของพวกนี้ไปขายเพื่อจะมีรายได้บ้างซึ่งงานนี้แปมก็อาสาจะเป็นแม่ค้าสุดสวยช่วยเพื่อนรักในการหารายได้เองตัดภาพกลับมาที่เงาะเธอนั่งรอน้องอยู่หน้าโรงเรียนและน้องก็วิ่งมาบอกว่าวันนี้มีการคัดตัวนักกีฬาคงจะกลับเย็นๆพี่กลับไปก่อนเลยนั่นทำให้เงาะต้องเดินกลับเพียงคนเดียวระหว่างทางก็มีรุ่นพี่ม หกมาเซาะแซะอาสาจะไปส่งที่บ้านเห็นได้ชัดว่าเงาะไม่ชอบใจแต่รุ่นพี่ก็ยังเซ้าซีโชคยังดีที่ปูมาช่วยทำท่าทีว่าเป็นแฟนกันทำให้รุ่นพี่คนนั้นยอมปล่อยมือปูได้แนะนำเงาะว่าอย่าไปยุ่งกับคนนั้นได้ยินมาว่าเป็นขาใหญ่มหกของที่นี่เงาะก็กล่าวขอบใจปูเลยชักชวนเงาะไปที่ห้างด้วยกันไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเงาะได้ดูนาฬิกาครั้งนี้ไม่มีน้องกลับไปด้วยคงไม่ได้ติดขัดอะไรเลยยอมไปที่ห้างกับปูและที่ห้างสี่สาวก็ได้เจอกันเพราะว่าแปมและเดือนได้มาขายของอยู่ที่นี่แปมเป็นคนปากมากอย่างแซะปูมาเที่ยวหรือมาหาชายในฝันกันแน่คะเงาะก็เสริมแรงชายในฝันที่ว่าเป็นผู้ชายที่เธอว่าในห้องเรียนหรือเปล่าพี่หลุยใช่ไหมล่ะฮันแน่มีความรักก็ไม่บอกสี่สาวเมื่ออยู่ด้วยกันภาพที่เห็นมันช่างทำให้โลกสดใสแต่ทว่าเมื่อแยกย้ายกันกลับมาสู่บ้านของตนเองเงาะก็ได้มาเจอกับพ่อที่วันๆเอาแต่ดูดและดื่มส่วนเดือนก็ขนข้าวของหลังจากที่ขายของเสร็จก็ได้นำเงินมอบให้กับแม่แม่ก็ตกใจเอาเงินมาจากที่ไหนมากมายเดือนก็ตอบตามตรงว่าทุกกระปุกก็เป็นเงินที่พ่อเคยให้มานั่นแหละเดือนช่างเป็นลูกที่กตัญญูมากยิ่งนักถ้าแม่ไม่ขอเธอคงจะเลิกเรียนและมาดูแลพ่อในส่วนของแป้มเธอก็ได้เจอกับแม่ที่วันนี้แม่มือขึ้นเป็นเศรษฐีออกมาจากบ่อนเล่นไพ่เลยจะเปย์ลูกสักหน่อยว่าอยากได้อะไรแปมอยากได้มากมายแต่แม่ขอแค่อย่างเดียวแปมก็บอกว่าอยากซื้อรองเท้าผ้าใบแม่ก็บอกว่าได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับตัดภาพมาที่เงาะเธอนั่งตามการบ้านเพราะว่าพ่อไล่ขึ้นมาด้านบนและมังคุดก็กลับมาพอดีด้วยความเหนื่อยล้าคัดตัวนักกีฬามันคงเหนื่อยน่าดูเงาะเลยถามกับน้องว่าขึ้นมาเมื่อกี้แขกข้างล่างเยอะไหม มังคุดก็บอกว่าก็เยอะอยู่และยังมีแขกขาประจำที่มาเจาะแจ๊ะแม่อีกด้วยเดี๋ยวพ่อก็อารมณ์เสียอีกตามเคยเฮ้ออยากจะติดป้ายหน้าร้านว่าห้ามเข้ามาซะเหลือเกินตัดภาพมาที่แปมวันนี้แม่เล่นไพ่ได้ตังมาเยอะทำให้มีอาหารเต็มโต๊ะแปมอยากจะกินเลยหิวมากๆแต่แม่ก็บอกให้รอพ่อกลับมาก่อนพูดไม่ทันไรพ่อก็กลับมาพอดีแปมเลยจัดจานให้กับพ่อไม่ทันที่จะกินพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวกับข้าวเยอะขนาดนี้ไปเอาเงินมาจากที่ไหนสองแม่ลูกต่างกับอึ้งแต่แปมใช้ไหวพริบว่าแม่ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมแม่แม่ก็ตอบว่าใช่ใช่แต่พ่อก็จับไต่ได้ลอตเตอรี่ไม่ได้ออกวันนี้บอกมาเอาเงินมาจากที่ไหนสุดท้ายแม่ก็ยอมสารภาพว่าเล่นไพ่มานั่นทำให้พ่อไม่พอใจได้ไพ่มาเท่าไหร่ฉันถามว่าได้ไม่เท่าไหร่เอามาแม่ก็ยอมควักตังออกมาจากกระเป๋าและพ่อก็นำเงินส่วนนั้นไปเผาทิ้งแม่พยายามจะขัดขวางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แปมก็ได้แต่อึ้งแถมพ่อยังเอากับข้าวที่ซื้อมาวันนี้เททิ้งลงถังขยะอีกนานทำให้แปมเสียใจมากๆพ่อย้ำเตือนว่าถ้าจับได้ว่าเล่นไพ่อีกแกโดนดีแน่แปมถึงกับนั่งร้องไห้ทำไมพ่อต้องทำอย่างนี้ด้วยตัดภาพมาที่เดือนที่แม่กำลังพลิกหน้าหนังสือพิมพ์เพื่อหางานทำและไม่นานก็มีแปมมาเคาะประตูชวนเดือนไปนั่งเล่นแถวนี้ในส่วนของเงาะหลังจากที่พ่อแม่ปิดร้านเสร็จพ่อแม่ก็มีปากเสียงกันอีกครั้งทะเลาะกันหนักขึ้นเพราะว่าลูกค้าพวกนั้นชอบมาเจาะแจ๊ะแม่ทำให้พ่อชอบไล่ลูกค้าทำให้แม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมที่ไปไล่เขาอย่างนั้นพ่อแม่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเงาะที่ได้เห็นภาพดังนั้นถึงกับน้ำตาคลอแต่ทว่าเมื่อกลับมาที่ห้องมังคุดก็ถามว่าเสียงดังอะไรเงาะก็โกหกน้องว่าไม่มีอะไรนอนไปเถอะเงาะได้แต่เศร้าใจจะร้องไห้ต่อหน้าน้องก็ไม่ได้เธอเลยเสียบหูฟังเพราะไม่อยากได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันและร้องไห้อย่างลับๆในอีกมุมหนึ่งแปมก็ร้องไห้เช่นกันดีที่ยังมีเดือนคอยปลอบแกไม่รู้ว่าพ่อเป็นบ้าอะไรเงินที่ได้มาก็ไม่ได้ปล้นไม่ได้ฆ่าใครสักหน่อยทำไมพ่อต้องทำมากขนาดนั้นเดือนก็บอกว่าพ่อแค่อยากสั่งสอนไม่อยากให้แม่แกไปเล่นไพ่อีกพ่อมึงอยากให้แม่มึงเป็นคนดีนะแปมก็โคตรเกลียดคนดีเลยแต่เดือนก็บอกว่าแกก็เป็นคนดีนะแปมก็บอกว่าใช่กูก็เกลียดตัวเองเหมือนกันระหว่างที่ทั้งสองพูดคุยอยู่นั้นก็มีโจที่แอบหลับอยู่ด้านบนลงมาด้านล่างเฮ้ยแปมแกร้องไห้ทำไมใครทำแกเดี๋ยวกูจะซัดหน้าแม่งเลยเดือนก็รีบห้ามแกจะไปซัดหน้าพ่อแปมหรอใจเย็นๆไม่ใช่อะไรก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นโจก็ยังแซะแปมทะเลาะกับพ่อมารอหนูน้อยแปมก็บอกว่ามึงไปไกลๆกูร้องไห้ไม่ออกมีมึงมาวนเวียนอยู่แถวนี้โจก็ขอลาที่แบบนี้ไล่กูจังโจอยู่ในสภาพอาการเมากาวและอาการดังนั้นทำให้สองสาวถึงกับหัวเราะไอ้โจเนี่ยมันปัญญาอ่อนจริงๆในส่วนของปูเมื่อกลับมาบ้านเธอก็อยู่ในห้องของตนวาดรูปพี่หลุยต่อไปด้วยความวาดฝันว่าจะได้เจอกันอีกพี่หลุยนะทั้งเท่ทั้งคูลในเช้าวันต่อมาที่ห้องของแปมพ่อก็แต่งตัวเพื่อออกไปทำงานแต่ก่อนออกไปเขาได้ควักเงินเดือนออกมาและวางไปที่ข้างๆของภรรยา ในสวนเงาะและมังคุดก็ได้แต่นั่งรอพ่อเมื่อไหร่จะลงมารอนานๆมันอาจจะบั่นทอนหัวใจนี่ก็นานมากแล้วเดี๋ยวก็ไปสายอีกแม่เลยให้เงินกับลูกๆบอกให้ไปกันเองพ่อแกเมาอย่างนี้ทุกวันแหละฉันชักจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวแม่จะคุยกับพ่อเองในส่วนแปมและเดือนระหว่างเดินทางแปมก็อวดว่าแม่ให้ตังมาไม่รู้ว่าได้จากไหนอาจจะเป็นเงินเดือนพ่อมั้งทีนี้กูก็มีตังไปซื้อ Converse สักทีแต่ก็ไม่ทันจะออกจากสลัมคุณป้าขายกับข้าวก็ทักหาเดือนแม่แกอยู่ที่ห้องหรือเปล่าเดือนก็ตอบว่าอยู่นะงั้นป้าฝากไปบอกแม่แกหน่อยเงินที่ยืมไปรีบมาจ่ายป้าด้วยนะป้าเขาเข้าใจว่าตอนนี้แม่แกลำบากแต่แม่แกตกลงกับป้าว่าจะจ่ายนี่เลยมาสองสามวันแล้วแม่แกหลบหน้าป้าอยู่ประจำป้าก็ไม่อยากจะทวงอะไรมากเกรงใจฝากแกไปบอกแล้วกันนะแปมก็ถามว่าแม่เดือนยืมไปเท่าไหร่ป้าก็ตอบว่า หกพัน แปมนำเงินที่ได้จากแม่จ่ายไปก่อนห้าร้อยเดี๋ยวแม่เดือนจะมาจ่ายที่เหลือเองเดือนกล่าวขอบคุณแป้งมากแต่อย่างนี้แป้มก็ไม่ได้ซื้อรองเท้าตามใจหวังนะสิแป้มก็บอกไม่ต้องกลัว Converse รุ่นนี้อีกไม่นานมันก็ตกรุ่นดูกูรอซื้อรุ่นใหม่เลยละกันแบมเป็นคนดีจริงๆถึงแม้วาจาจะร้ายไปสักหน่อยตัดภาพมาที่ปูวันนี้ปูได้ขอค่าขนมเพิ่มบอกว่าจะซื้อของทำรายงานแต่ความจริงเธอคงเอาไปซื้อบุหรี่แม่ก็ย้ำเตือนว่าช่วยประหยัดหน่อยแม่ให้เงินก้อนนี้และใช้ถึงสิ้นเดือนนะแม่จะไม่ให้เพิ่มแล้วและแม่ก็ไปรอปูที่รถระหว่างนั้นคุณลุงเลยเรียกปูเข้ามาใกล้ๆก่อนจะควักตังค์ให้กับปูเอาไปซื้อขนมนะและอย่าบอกแม่แกล่ะปูก็กล่าวกับคุณลุงและ อี พี นี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับซีรีส์เรื่องเสียดายเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย